เบอร์สาม ต่อไปเป็นเบอร์สามนะคะ เบอร์สามนี้นาคล้อมเพชรนะคะ นาคล้อมเพชรเชิงบนเชิงล่าง เป็นบายสีท้องผ้าเป็นม่วง ยกดอกเม็ดพริกไทยนะคะ สามพัน บาทจัดโปรนะคะ สามพัน บาทจัดโปรช่วงนี้มันเงียบนะคะ แม่ค้าต้องการขับเคลื่อนผ้าไหมให้ออกให้ได้มากที่สุด ผลประโยชน์ก็ตกเป็นของคุณผู้ชมนะคะ จัดโปร สามพัน ใครเห็นก่อนได้ก่อนใครเคยซื้อไปไม่ต้องน้อยใจนะคะ ผ้าไหมอยู่ที่ช่วงเวลานะคะ เนาะ นี่ค่ะ สีม่วง สวยไหม นางแบบงามบอกดไลค์ให้แน่ ผ้าไหมงามบอกดไลค์ให้แน่ เบิ่งซื่อๆก็บ่เป็นหยังค่ะ แค่เข้ามาชมก็แอบนิยมคุณผู้ชมอยู่ในใจทั่วไทยทั่วโลก ชอบผ้าไหมสุรินทร์แค่ก็มีความสุขแล้วนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า สำหรับเบอร์สามนี้นะคะ นาคขอนาคล้อมเพชร เออ นาคล้อมโค เออ นาคล้อมนพเก้า พูดผิดนะคะ นาคล้อมนพเก้า นี่นะคะ อ่ะ ไปเลยค่ะ ไปชมกันใกล้ๆนะคะ สำหรับนี้เบอร์สามค่ะ จะมาแบบไวไปไวนะคะ สวยมากนะคะ ต้องรีบ เอฟ ต้องรีบ เอฟ ขอดูผืนจริงได้เลยค่ะ คุณย่าคุณยายคุณพี่คุณแม่คุณป้าทุกท่านค่ะ เบิ่งซื่อๆกับกดถูกใจ เป็นกำลังแรงใจให้ไกด์แพทได้ แต่งตัวสวยๆ เพื่อให้คุณผู้ชมได้มีความสุขกับการได้ชมผ้าไหมพร้อมกับนางแบบที่งามงาม ไม่อยากจะว่าเลย รับซาลาเปาหนึ่งก้อนอีกไหมคะ